จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้แม่เถียนสิมาพาตากข้าวเนาะจ้าเกี่ยวมาแล้วเมื่อคืนสิมาตากได้พี่น้อง <laughs> วันนี้แดดออกแล้วสิตากข้าวเด้อจ้า มายายข้าวตากซอยกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ได้เวลาตากข้าวแล้วเนาะจ้าเนาะ แดดออกแล้วก็สิมายายข้าวตากได้จ้านี่ ตากใส่กลับบ้านเลยจ้าตากใส่เดินบ้านเลยพี่น้องสะดวกสบายจ้าเดินบ้านกว้างๆตาก ตากเขาได้หลายพี่น้องจ๋าสองทงสามทงก็ตากบ่เบิด <laughs> มาเด้อจ้ามาตากเขาซอยกันจ้า เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เถียนไปเอาเขาใส่แดดตากเขาใส่แดดกันเด้อจ้าเด้อ
เราหย่ากันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้อะไรไปทั้งนั้น ตอนนี้ถึงได้มาตามง้อฉัน อวีโหรผมสำนึกผิดแล้ว เชื่อผมจริงๆนะ
ข้าวเหนียวได้สามอุ้มหนึ่งพี่น้องจ้า
เมื่อสองวันก่อน แถมยังไปเปิดห้องกับผู้ชาย
ข้าวเหนียวได้สามอุ้มจ้ามื้อคืนได้สามอุ้ม ได้ซ้ำใดก็กินซ้ำนั่นแหละเนาะจ้าพี่น้อง กินบ่เบิดดอกจ้าสามอุ้มก็กินบ่เบิดดอก ตากข้าวใส่แดดก่อนเด้อจ้ามาช่วยตากข้าวได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณนะจิวหยาง
บ่ได้ตากหลายแดดดอกจ้าสิตากสองแดดนึงเพราะว่าเขาตัวสิได้เกี่ยวมันกรอบเบิดแล้วจ้าแห้งแห้งคาต้นมาแล้ว <laughs> บ่ได้ตากหลายแดดดอกพี่น้อง แห้งคาต้นมาแล้วเนาะจ้าเนาะ ตัวสิได้เกี่ยวจะว่ากรอบเบิดแม่จ้า กรอบจะว่าเกี่ยวเขาห่วงกะหักเบิดพี่น้องเอ้ย
สองตัวแก่ แก่แล้วมันดีตรงไหนไปกันเถอะ จิวหยางฉันไม่จะ มันเหมือนกันที่ไหน ในสายตาฉันมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
บ่เป็นฟอง
นาย แกล้งใส่
แดดกำลังออกจ้ามาเตะเขาใส่แดดก็เนาะจ้าเนาะแดดกำลังออกดี ตากสองแดดแม่เทียนก็เอาขึ้นเล่าดอกพี่น้อง เพราะว่ามันกรอบมาแล้วจ้า กว่าสิได้เกี่ยวจะว่าเขากรอบคาต้นแล้วจ้า
ถ้าไม่รู้ ว่าผู้นำอยากไปไหน นั่น ให้พวกเราคอยก็ช่างเถอะ แต่คุณปู่คุณย่าอายุเยอะขนาดนี้แล้วถ้าคุณไม่ฟังตามที่รับผิดชอบ เอาล่ะ ฉัน
มันหนาเตะบ่เห็น
แล้วให้ไปไหนมาได้ บริษัท นั่นหมายถึงประกาศชี้นำของต้น ถ้าได้ทำงานที่บริษัท อนาคตไปแน่กับ
ข้าวเหนียวก็ร้อนดีดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวร้อนดี
ประธานบริษัท เป็นสาวสวยด้วยนะ เสี่ยโ
เขากอขอหกจ้า ออกจากเกษตรใหม่ๆเลยพี่น้องจ้า จักสีอ่อนหรือบ่อ่อน <laughs>
สมแล้วที่เป็นเสี่ย ฉันว่าแล้วว่าเขาต้อง ไม่เคยเห็นตัวอย่าง มาตั้งนานยังไม่มีนาฬิกา เทียบกับเสี่ย
มาปีนเขาใส่แดดเด้อจ้า <laughs> กำลังแดดออกพี่น้องจ้ามาปีนเขาใส่แดด สองแดดเก้าขึ้นเล่าได้แล้ว กรอบคักกรอบแน่ โอ้ย อ่างเอ้ยลืมว่าเขามีเพลง เสียงเพลงก็มีที่นี่ จ้าพี่น้องจ้า <laughs> มีหอดเสียงเพลง <laughs> แม่เตียนลืมฟังว่ามีเสียงเพลง